สวัสดีครับ มาเจอกันใน อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับ วันนี้ทางผมจะมาแนะนำทุกคนนะครับผมในการทำ skill Trans นะครับ skill Trans คืออะไรกดตัว K ครับ หน้า skill skill Trans ก็คือ skill แปลงร่างนะครับผมของเกมนี้ skill Trans จะมี สอง ขั้นณตอนนี้นะครับ ขั้นแรกจะเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถึงจะทำได้ ขั้นที่สองเลเวล หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ จะทำได้อ่ามันจะไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับผมจำเป็นจะต้องทำ quest ก่อนนะครับ อ่า พอเพื่อนๆเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แล้ว เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำ skill Trans ขั้นแรกนะครับ เรากด M นะครับ map ที่เราจะไปทำ skill Trans นะครับผม ก็คือ map Space of Pilgrimage นะครับผม อ่า map Space of Pilgrimage เราก็กด warp ไปได้เลย หลังจากเรา warp มาใน map Space of Pilgrimage นะครับ เราจะต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Undo นะครับผม อ่า เรา warp ไปที่ เอ็น พี ซี เลยครับ เมื่อเรามาที่ เอ็น พี ซี Undo นะครับ เรากดคุย รับ quest ที่เขียนว่าเมื่อปลุกนะครับ โอเค เราจะได้ quest มาแล้วนะครับ เมื่อปลุก วิญญาณแห่งความตายนะครับผม ผมแนะนำให้เพื่อนๆ มาตีมอนนะครับ ทางนี้นะครับ อ่า เราจะตี monster ตรงนี้นะครับ ให้ได้เศษวิญญาณ อ่า เราได้เศษวิญญาณแล้วนะครับ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผม เขียนว่า Soul of the Dead เมื่อเราได้เศษวิญญาณมานะครับ เราก็ไปหาตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ Incarnation เราก็กดวาร์ปไปเลยครับ เมื่อเรามาถึงหน้า เอ็น พี ซี นะครับ เราก็กดคลิกขวานะครับผม ไอเทมที่เรา drop มาได้ เมื่อเรากดคลิกขวา มันจะเปิดฟังก์ชันนะครับผม ให้เราสามารถเข้าไปได้ครับ อ่า เราส่ง quest ก่อน ทดสอบความสามารถ ปุ๊บ อ่า มันก็จะวาร์ปเราเข้ามาในดันนะครับผม เราจะต้องกำจัด monster ในนี้นะครับผม หนึ่งร้อยตัว อ่า ตอนนี้เราฆ่า monster จะครบ หนึ่งร้อย ตัวแล้วนะครับ อ่า เมื่อครบ หนึ่งร้อย ตัวเมื่อไหร่ มันจะวาร์ปออกมาจากดันทันทีนะครับ แล้วเราก็กดส่ง quest นะครับ หลังจากเราส่ง quest เสร็จ เราจะต้องกลับไปหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อ Undo นะครับ เมื่อเรามาถึง เอ็น พี ซี ที่ชื่อ Undo นะครับ เราก็กดคุย แล้วก็กดกลับไปหา Undo นะครับ อ่า เป็นการส่ง quest นะครับ หลังจากนั้นเราก็รับ quest ต่อนะครับผม ชื่อ quest Elder นะ หลังจากเรารับ quest Elder เสร็จนะครับ ให้เรามาคุยกับตัวนี้นะครับผม Master นะครับผม ไวนาด แล้วเราก็กดส่งนะครับ หลังจากเราส่ง quest กับ Master ไวนาดนะครับผม เขาจะให้เราไปหา Magic Stone ให้เรากลับไปตี monster ตัวเดิมครับ ถ้าเราตีแล้วของไม่ได้เราสังเกตด้วยนะครับ บางครั้งสัตว์อาจจะเก็บของเข้าไปอยู่ในคลังของสัตว์นะครับ เพราะว่าถ้าของเข้าไปอยู่ในคลังของสัตว์ quest มันจะไม่เด้งนะครับ ของจะต้องอยู่ในตัวช่องในตัวของตัวละครเราเท่านั้นนะ หลังจากเราตามหา Magic Stone ได้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเรากำจัด monster แล้ว quest เด้งมาแล้วนะครับ เราก็ warp นะครับ กลับไปหา Master ไวนาด เมื่อเรามาถึง เอ็น พี ซี Master ไวนาดนะครับ เราก็กดส่งตามหา Magic Stone นะครับ หลังจากเรากดส่งตามหา Magic Stone เรียบร้อย เราก็กด quest การปลุกนะครับ อ่า quest การปลุกเนี่ย มันจะให้เราเข้าไปในดันนะครับ เราก็กด มอโดเลยนะครับ Rumble เป็นดันที่เราจะต้องเคลียร์เรื่องการปลุกนะครับ เราเข้าไปเลย ส่วน dungeon มอโดลัมบูนะครับ จะเป็นดันที่เราจะต้องฆ่ามอนให้หมดนะครับผมในดันนี้ อ่า เราจะรอเวลาของ dungeon พอเวลา dungeon นับถอยหลังปุ๊บ dungeon ก็จะเริ่มทันทีนะครับ dungeon นี้จะเป็นทางยาวนะครับผม จนไปถึงห้องบอสตรงนี้นะ เราก็แค่กำจัดมอนตามทางนะครับผมในทางยาวนี้ให้หมดนะครับ เมื่อเรามาถึงห้องบอสนะครับ ให้เราวิ่งตรงไปแล้วคุยกับบ่อน้ำนะครับ ที่เป็นสีเลือด เมื่อเราคุยกับบ่อน้ำบอสก็จะเกิดออกมานะครับ เราก็แค่กำจัดบอสนะครับ ก็จะถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นดัน เมื่อเราฆ่าบอสได้ mission ก็จะเคลียร์นะครับ รอเวลานับถอยหลังของดันนะครับ แล้วเราก็จะออกจากดัน หลังจากเราออกจากดันเสร็จสิ้นดันเรียบร้อยแล้ว เรากลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี Master ไวนาดนะครับ เราก็กดการปลุก เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการทำ skill Trans หนึ่ง เรามาหน้า skill กด Trans up นะครับ อ่าอันนี้ skill เราจะปลดล็อกแล้วนะครับผม Trans หนึ่ง แถวที่สองนี้จะเป็น Trans สองนะครับ เราก็กด up เลยครับ อันนี้เต็มสุดได้ขั้นสามนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมา test skill Trans นะครับ หลังจากเราได้ skill Trans มา เราเรากดแปลงร่างนะครับ อ่า นี่คือตัวเรานะครับผมในการแปลงร่าง คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ การทำ skill Trans หนึ่ง คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะแนะนำการทำ skill Trans สองนะครับ เลเวล หนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วเจอกัน บ๊ายบาย